คนละว่าคนละท่อนให้จบเพลง
พันปันกันเออปันกันเด้อ
เริ่มเริ่มจากแรกก่อน
ลองก่อนเจ้าใหญ่
กูร้องผู้เดียวสิ
มัน
เออลองก่อน
มันยกรัง
ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ไฟลากไฟลาก โอ้ยอีปอบเอ้ย
โอ้ยอีหามเอ้ยหรือว่าฟังฝ่าฟังไฟเขาห้องเขียวห้องขอดกันอยู่
เข้าใจป่ะเนี่ย
ที่มึงแหละได้ไฟเดี๋ยวนี้
กูแหงสับสนอยู่
ร้องห่วยแฮะ
กูก็ซะ
ร้องแล้ว
ว่างเลย
ไฟลาก
กับมึงอันตัว
ตะผัดสุดท้าย
ใช่มึงจะถามหาไผเอาไหม
ร้องครับพ่อร้อง
มันยกรัง
ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ไฟลาก โอ้อีภาคตามมึงไงไปยกหัวกูที่เป็นไพ่ สิหลงน้ำอีปอบนี่แหละจังจะถามหาไผ
ว่าแฟนเพลงหลายแฟนเพลงเจ้า
กูวิ่นหัว
มัน
มันยกลอง
ฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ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  มันน้อยใจน้อยใจ เป็น
โอ้ย
เร็วเร็ว
อย่างงงอย่างงง
ร้องแล้ว งงเลยกูงงเลย แต่ว่าให้กูหันใจนะกูไม่ได้หันใจได้บ้างหัน
เอาไป
ลองพ่อลอง
มันยกรังฟักทองแตงไทย
แม่สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
โอ้ ว่างโอ้ยมันน้อยใจและน้อยใจ
ไปละ
เอาใครละ นั่นอย่างนั้นเราหลงหาหลงหลง
หาผู้ชายให้สักสองสามคนมีไหม ขอแต่ให้มาใหญ่ๆให้ฉันคุยสักสองสามคำมีเงินให้แต่ส่งไม้มาให้ฉันกำเจมาแล้วทุ่มเงินไม่อันถ้าอันนั้นมันเลิศจริงๆ
นั่งนั่งนั่ง
การุณาฟันฟันฉันให้จบจบจบถึงจะแก่จะเก่าก็เล้าใจ
กูชื่นใจ
หากยังมีอารมณ์ฉันให้ฟันซ้ำได้ช่วยฉันหน่อยเป็นไรสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เจอแต่คุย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 
จักหลายมั้ง ล่องว่าไม่กันนะคือจังส่งคืออยู่บางหนึ่งอ่ะนะ
โอ้ยว่าจะหลับตาลงโพโวโพโวมาหลด เอาเอาเอา ไปหุ่มแล้วเนี่ยอ้าว กระเทยพวกนี้มาจากไหนหนา
มาจากหลังเวทีค่ะ
โอ้ อ้าวซื้อมาม่าหรือยังจ๊ะ
วัวเต็มรถแล้วจ้า
เอาชอบรสชอบรสหมูสับไหมคะ
ชอบต้มยำกุ้ง
อ้าวทำไมถึงไปลงสระอุงทำไมไม่ลงสระอาอีหา
ชอบต้มยำกุ้งใส่ข่าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันต้องไปหากินร้านอาหารป่า เพราะมาม่ายังไม่ผลิตมา
โอ้ยอย่าปึกสิคะกระเทยชรา
เอาเขาลงไปทำไมนะ
ลงไปเอาเงินตรา
โอ้
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา
เออ
ถ้าได้ก็เอื้อนกูแหน่อีห่า เอาแต่ผู้เดียวสมน้ำหน้า
เออ
พวกกระเทยผีบ้า
ให้ ถ้าพระเอกออกมาก็ได้แบงค์ร้อยแบงค์พัน เออตลกพวกฉันนี่รับได้ไปตั้งแต่เดือนห้า อ้าวมา
ไม่
ว้า
จะขอแนะนำ
ว้ายลูกกันทามืดสวัสดีครับแม่เพิ่มครับ
แม่นหยังอีกอันท่ามืดเพิ่ง
หำเหล่
โอ้ยจะมันให้แปรข้างเนาะ
อ๋อหาซื้อไปทั่วเว้ย
ถ้าจะไหนก็ได้มาเนี่ยเอา
มันว่าเป็นยัง อันลูกว่าที่ผัวฉันเลยค่ะ
ว่า วะ